สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดบทที่ 7 ข้อที่ 1 กันนะครับ โดยที่จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีตัวพอร์ต 1 ตัว หลอดไฟ LED 2 ตัว แล้วก็ตัวต้านทาน 2 ตัว แล้วก็หน้าจอแสดงผลนะครับ แบบฝึกหัดนี้เป็นการบอกค่าสถานะของไฟที่สว่างขึ้นและลดลงนะครับ โดยจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าค่าของไฟมากดวงไฟจะติดนะครับ ถ้าค่าของไฟน้อยดวงไฟจะหรี่ๆหรือดับนี่แหละ นี่ครับ PWM value ที่ 1 ค่าของหลอดไฟก็คือ 1024 นะครับ ดวงไฟดวงที่ 1 ก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเกิดลดลง เห็นไหมครับ PWM value ที่ 2 ค่าก็คือ 1018 นะครับ ดอกไฟดวงที่ 2 จะติดนะครับ แล้วดอกไฟดวงที่ 1 จะดับนะครับ มันก็หรี่นี่ ครับผม ตัวโค้ดก็ประมาณนี้นะครับ
เอาทีนี้
นะครับ
ทีนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอบทที่ 7 ข้อที่ 2 อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ โดยแบบฝึกหัดนี้จะแสดงค่า ความสว่างของไฟเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มากไฟมันจะติดนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยไฟมันจะดับ LED 100% ไฟดวง ที่ 1 มันจะติด และ LED 2 0% ไฟจะดับนะครับ LED 2 ถ้าหมุน 100% ไฟดวงที่ 2 จะติดนะครับ แล้ว LED 1 0% ไฟดวงที่ 1 จะดับ โค้ดก็ประมาณนี้นะครับ ของครับ